กับไข่ทองคำชายชรลาผู้หนึ่งมีฐานะยากาจนสมบัติทั้งหมดที่เขามีก็คือบ้านหลังเก่กาๆหลังหนึ่งมีแม่ห่านอีกตัวหนึ่งเท่านั้นแม่ห่านจะออกไข่วบนฟองเพื่อให้เขานำไปขายที่ตลาดทุกวันเจ้หาหานน้อยของข้าชีวิตข่าเลย เพียงเจ้าเท่านั้นแต่ข้าก็จะทำอย่างไรให้มีเงินมาหาเลี้ยงปากของของตัวเองและเจ้ากันนะไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยให้ดด้กว่านี้นี่ขนาดมีไม่นะ หากผักหักข้าวได้ไข่ผ่านไปขายที่ตลาดทุกวันข้าวก็จะได้เงินมาอย่างแน่นอนชายสราพูดกับไยอย่างมีความสุขอย่างน้อยชีวิตของเขาก็ยังเหลือที่พึ่งพานั่นก็คือเจ้าหผ่นที่แสนพักดีตัวนี้นั่นเอง แม่ห่านนึกสงสารจึงออกไข่ทองคำฟองหนึ่งให้แก่ชายชราเพื่อที่เขาจะได้นำไปขายอย่างเช่นทุกวันชายชราเห็นอย่างนั้นจึงมีใจมากรีบนำไข่ทองคำไปขายได้เงินมามากมายและทำให้ฐานนาดีขึ้นแต่ชายชรากลับไม่พอใจเกิดความโลรอยากจะได้ไข่ทองคำาหลายใบในคราวเดียวกัน ออกไข่ทองคําให้ข้าอีกเจ้าหน่อยข้าสามารถออกไข่ให้ให้แข่ให้ข้าเยาวแล้วไปเท่านั้นชายชราได้ยินอย่างนั้นจึงคิดว่านนในท้องของห่านต้องมีไข่ทองคําเหลืออยู่อีกมากมาย ึ่งเขาจึงแอบย่องเข้าไปในร้าหา่านแล้วเอามีดที่เตรียมไว้ข่าท้องเจ้หาห่านทันทีแต่อนินจานอกจากจะไม่พบไข่ท้องคันท้องคำเลยซักไปในท้องแล้วแม่ห่านก็ต้องมาตายลงอีกนับแต่นั้นเป็นต้นมาชายชรลาผู้รุมากไม่มีทังหา่านหรือแม้แก่ไข่หา่านซักไปให้นาไปไขต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโรคมากราบขัง เสียจริงแถมยังกินหอมมากอีกด้วยข้าได้กินน้ำพึ่งข้าคงอิ่มไปอีกนาน เจ้าพูดมากน่าลำคานออกไปให้พ้นออกไปให้พ้นถ้าพวกเจ้าไม่อยากโดนข้ากินเข้าไปด้วย Thank <laughs> you. ด้ชวนมันใกล้จะหมด ้นเท้าของนายพานเต็มแรงจนนายพานร้องร่นด้วยความเจ็บปวด มีนหมาค่ะ ล้วก็ต้องแบ่งให้ได้เท่าเท่ากันนะแต่หนีพูดกับบ้าข้าน่าจะได้เนื้อแพะมากกว่าเจ้าด้วยสามราชสีเจ้าพูดอย่างนี้ได้อย่างไรข้าต่างหากที่ควรจะได้ เงาแท้มากกว่าเจ้าหมีเจ้าจมตะกะทั้งคู่ได้ทะเลาะและถกเถียงกันอยู่เป็นเวลานั้นเพื่อที่จะให้ตนเองนั้นเป็นเจ้าของเืาอแท้เพื่อมากนคนเดียวหรือได้ เดี๋ยวข้าจะเอาไปกินให้เองอาหารที่แสนจะอร่อยพวกเจ้าจงเถียงกันต่อไปก่อนจะทัวตัวเนื้อแพก็โดนหมาป่าขโม,มยไปแล้วพวกมันได้รู้สึกเจ็บใจและเสียดาย กนร้องไห้เจ้าหมาทิง้งทราบของแพะไวาา้ให้พวกเรานี่มันช่งางโง่เอาเสียจริงๆนี่ถ้าเรายอมแบ่งเนื้อกันคนละครึ่งก็คงไม่ถูกเจ้าหมาป่าแย่งไปหมดแบบนี้อดกินเลยแล้วไม่น่าเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลกย่อมนำมาซึ่งความสูญเสียจงม,มีสติและคิดค่าควรให้รอบคอบไม่งั้นจะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังเรื่องนกพู่กับชา้างปาป่าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่งมีนกพู่กับช้างเป็นเพื่อนรักกันและอาศัยอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานซึ่งนกพูก,กั้นเป็นสัตว์ที่ฉลาดฉเฉลียว ส่วนช้างป่านั้นมีพลังกำลังมหาศาลทําให้ทั้งสองช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เสมอวันหนึ่งช้างออกไปาหาอาหารอย่างเช่นทุกวันมันได้พบกับเหล่าปีศาจร้ายที่กําลังเดินทางเข้ามาในป่าเพื่อที่จะตามหาช้างป่าสักเชือกกับไปให้พระราชาพอดีเหล่าปีศา,าทั้งหลายจึงดีใจเป็นอย่างมากที่ได้พบกับช้างป่าเชือกนี้ จึงได้าจับตัวช้างป่ากับพระราชวางังหมายจะให้พระราชากินพวกท่านจับตัวข้าไปเพราะเหตุใดกันช้างป่าเอ่ยถามเหล่าปีาสารร้ายขณะที่กนกำลังถูกพาตัวกลับไปที่พระราชวางังหนึ่งแมง่มีสารร้ายจึงพูดขึ้นว่า พระราชาของพวกหน้าฝันว่าได้กินช้างข้าเลยจะทำให้ฝันของพระราชาเป็นจริงหากเป็นเช่นนั้นขอให้ข้าได้ไปพบกับเพื่อนรักเก่าของข้าเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือไม่ต้าสัญญาว่าจะกลับมาหาพวกท่านและจะยอมให้พวกท่านจับข้าไปให้พระราชากิน เจ้ารักษาสันญาข้าจะยอพใหเจ้าไปบอกลาเพื่อนเก่าของเจ้าก็ได้ข้อตกลงระหว่างช้างป่าและเหล่าปีศาจเป็นไปได้ด้วยดีเพราะช้างป่าสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชะางองรเหล่าปีศาจินพวกเหล่าปีศาจจึงยอมปล่อยตัวช้างป่าให้ไปพบกับเพื่อนเก่านั่นคือนกพูบนั่นเองเมื่อช้างป่าได้พบกับนกพู จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องโคฟเรนหลักได้ฟังน้องูจึงพูดขึ้นว่าขอให้ข้าไดเป็นเพทยนแลคิดหาทางท่วนเจ้าทั้งสองเดินทางกลับเข้าไปในป่าลึกอีกครั้งเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเหล่าปีศาจเมื่อเห็นผู้ปีศาจกำลังชุมุม ผู้เสียเียวฉลาดจึงออกอุบายในการช่วยเหลือช้างเพื่อนรักโดยการสร้างกระพือปิดปิดที่เกียรตทำทีว่าตนเพิง่งตื่นนอนก่อนจะพูด ปล่อยให้นกพูกระช้างกลับไปบ้านได้แต่นี่คือวิธีที่นกพูดได้ช่วยชีวิตช้าง่าดเพื่อนรักนั่นเอง